สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูมีกิจกรรมงานประดิษฐ์มาฝากเด็กๆกันนะคะวันนี้คุณครูจะพาเด็กประดิษฐ์ถุงมืออาชีพค่ะ เรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะคะ คือถุงกระดาษค่ะ สอง รูปภาพรูปอาชีพต่างๆค่ะ สามกรรไกร สี่ สีค่ะสีไม้หรือสีเทียนก็ได้นะคะ และกาวค่ะ เรามาดูวิธีทำกันนะคะ ขั้นตอนแรกเรามาระบายสีกันก่อนนะคะ พอเราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาลงมือตัดกันค่ะ ตัดรูปกันนะคะ เราจะตัด รูป แบบเฉพาะตัว คนนะคะ ค่ะพอเราตัดเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาตัดตัวกับหัวแยกออกจากกันนะคะ พอเราตัดตัวกับหัวแยกออกจากกันก็จะได้มาประมาณแบบนี้นะคะอ่า ขั้นตอนต่อไป เราจะมาทากาว ลงบนถุงกระดาษนี้นะคะเพื่อจะนำรูปมาติดค่ะ ทากาวลงบนถุงกระดาษกันนะคะ ค่ะหลังจากที่เราทากาวเสร็จนะคะเราก็นำมาติด บนกระดาษกันค่ะถุงกระดาษกันนะคะเด็กๆ เราเอา ส่วนหัวนะคะมาติดตรงก้นถุงตรงนี้นะคะ ค่ะแล้วส่วนลำตัวเรามาติดอยู่ตรงตัวถุงแบบนี้นะคะค่ะพอเราติดกาวเสร็จแล้วเราจะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเรามาตัดตรงหูของถุงทิ้งกันนะคะ ค่ะวิธีการเล่นนะคะเราหงายมือเข้าไปในถุง แล้วใช้ปลายนิ้วสอดอยู่ตรงก้นถุงนะคะ ก็จะออกมาประมาณแบบนี้ แบบนี้นะคะแล้วเราก็ขยับเบาๆนี้นะคะ ค่ะแบบนี้นะคะ วันนี้ครูตูนได้อาชีพช่างยนต์นะคะคำศัพท์ก็คือ motor mechanic ค่ะ ฝากถึงผู้ปกครองนะคะ ให้ผู้ปกครองพาเด็กๆทบทวนชื่ออาชีพและคำศัพท์ของอาชีพนั้นๆด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนได้อาชีพอะไร ถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ